มาครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูรถเทรลเลอร์ลงกันเดี๋ยวหลายๆท่านอาจจะสงสัยเอ้าดูรถเทรลเลอร์ทำไมขับรถ นี่ครับเทรลเลอร์อยู่ข้างหน้าครับคุณผู้ชม นะฮะนี่ ฝั่งขวามือ นะครับพอดีเกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะฮะรถ ที่ขับมาส่งเกิดขัดข้องนิดนึงนะฮะก็เลย จำเป็นที่จะต้องจอดอยู่ตรงนี้นะฮะตอนนี้เรากำลังพนักงานมาช่วยกันดูรถ นี่ จะถึงอยู่แล้วอีกกิโลเดียว เฮ้ยเทรลเลอร์แรกของเดือนด้วยนะนี่เทรลเลอร์นี้มาเต็มเลยครับคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูซิมีรถลูกค้าท่านใดมาลงกันบ้างนะฮะ ไปครับ โดยความจำเป็นจริงๆครับคุณผู้ชม ทั้งเทรลเลอร์เลย7คันนะครับ7คัน จริงๆไม่ถึงกิโลหรอกครับประมาณ300เมตรประมาณ500เมตรถึงโชว์รูมผมแล้วนะ ประมาณ500เมตรถึงแล้ว มาครับมาดูซิมีรถของลูกค้าของ FC ท่านใดบ้าง
ต้นอยู่เด้อพี่มีประชุม
ได้โอเคพี่ นี่คันแรกกำลังลงแล้วฮะ เดี๋ยวดูสีคันแรกเป็น LDA สีขาวลงไปแล้วนะครับผม อันนี้ลงหมดเลยไหมครับพี่อ๋อ ก็เป็นของสาขาพี่ไม้ทั้งหมดนะครับ ทุกคันเลย X Series Speed สีดำนะครับ X Series Speed สีดำ มีของ FC ท่านใดไหมฮะ รถเทรลเลอร์รถนี้นะฮะจะเป็นล็อตที่เซลล์โทรบอกว่าพี่ได้รถแล้วรถจะมาลงช่วงต้นเดือน นะครับนี่แหละคือเทรลเลอร์ล็อตนี้เลย นะฮะ นี่ก็เป็นเจ้าตัว LDA อีกหนึ่งคัน พอดีว่าเมื่อสักครู่นี้ถามช่างเขา เขาบอกว่าพอดีรถ ยานแม่ คลัตช์หมด ใช่ไหมพี่ขวัญคลัตช์หมดเนาะ รถยานแม่คลัตช์หมดนะฮะ
ครับอยู่กับพี่ต้นเราต้องไปแล้วใช่ไหม ครับ
เพราะว่าถ้าเรารอไม่ไหวเพราะว่าซ่อมคลัตช์นานแน่นอน นะครับซ่อมได้แต่ว่าซ่อมนาน ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเป็นอีซูซุเราไม่มีอย่างนี้แน่นอน
คือสตาร์ทไม่ติดเลย
LDA ไป2แล้วนะอุ้ยแซดสูงก็มาครับคุณผู้ชม แซดสูงสีบอลเงิน นะครับ นี่แซดอีกคันหนึ่ง สีขาว ชัวร์ อุ้ยไม่ใช่ LDA ดูผิดผมดูตรงไฟตัดหมอกผิด นี่ครับเดี๋ยวเราต้องคอยโบกรถ
ต้องทยอยกี่ไว้เลยพี่
ใช่ครับ แต่เราต้องคอยดูรถด้วย ดูจอดกันเต็มเลยรถทรงรถศูนย์นะครับต้องมาช่วยกันดู
นั่นเดี๋ยวซื้อแต่ที่คิดคุณไว้หน่อยนะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวพี่บอก
นี่ครับ เราก็พยายามโบกช่วย นี่ให้เขาออกเลนซ้ายให้เรา เอ้ยเลนในครับ
โอเคกับพี่ไปแล้วเด้อ
ลงหมดเลยทุกคันนะครับวันนี้ลงหมด เหลือข้างบนอีก4คันนะเมื่อกี้ผมถามแล้วแหละก็ลงหมดเลยก็จะมีข้างบนมี X Series Speed 4ประตูสีขาว4ประตูสีบอลเงินแล้วก็ Highlander Z สีบอลเงินนะครับ รอลงหมดเลย นะครับ ก็อุบัติเหตุจริงๆนะฮะเมื่อกี้เราก็ให้ช่างเรามาดูให้แล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่า ถ้ารอนี่มันหนึ่งเลย อันนี้มันเป็น ฮีโน่แล้วที่ศูนย์เราอ่ะไม่มีคลัตช์ฮีโน่ที่ศูนย์เรามีแต่คลัตช์อีซูซุนะครับก็เลยถ้าเปลี่ยนคลัตช์เนี่ยมันต้องหาคลัตช์ของเขาเองอะฮะแล้วทีนี้มันต้องอาจจะต้องซื้อแล้ว ยกเกียร์ลงมันนานแน่นอนครับคุณผู้ชม นะครับยกเกียร์ลงอ่ะนานแน่นอนเราก็เลย ถ่ายรถลงก่อนเลยนะครับแล้วค่อยเดี๋ยวอาจจะซ่อมรถ ขนส่งยังไงก็อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะฮะ แต่ว่ามันก็เสียไม่ไกลแล้วครับมันอีกนิดเดียวข้ามสะพานไปนิดเดียวก็โชว์รูมแล้วขวามือแล้วฮะใกล้ๆนะฮะเดี๋ยวอันนี้เราก็ ค่อยๆลำเลียงรถกลับกัน นี่
เดี๋ยวรอเขาลงนะเขาขับไปก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวไม่มีที่จอด
โอเคนี่ ครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลำเลียงรถก่อนแล้วแหละเพราะว่าพอดีเดี๋ยวไม่มีที่จอดเดี๋ยว มันจะขวางถนน นะเพราะมีแต่รถใหม่ด้วยโอเคอะไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวยังไง ผมขออนุญาตลำเลียงรถก่อนแล้วโอ้โหที่ลงมาก็มีแต่สีขาวทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็เดี๋ยวรถคันใดที่มาลงในเทรลเลอร์นี้นะฮะ เดี๋ยวเซลล์ต้นจะโทรบอกแล้วก็เดี๋ยวดูฤกษ์ได้เลยนะครับเดี๋ยวนัดรับกันนะครับว่าจะเอาวันไหนยังไงแล้วก็ตกแต่งอะไรยังไงเดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมเซลล์ต้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ